สวัสดีครับผมนะครับกิจศิริ พร๊อพเพอร์ตี้ แอนด์ ลิสซิ่ง พร้อมบริการทุกท่านอีกแล้วครับ พบกันอีกแล้วนะจ๊ะ นะฮะวันนี้นะครับอยู่นครปฐมนะฮะ เมื่อวานยังอยู่สกลนครอยู่เลยนะฮะไปทั่วสารทิศแดนไทยกันเลยทีเดียวเชียวพี่น้องจ๋า นะฮะ วันนี้ครับมารับฝากที่ดินอีกแปลงหนึ่งครับเป็นที่นานะ นะฮะอยู่ตำบลหินมูลนะครับอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมครับนะฮะ เนื้อที่ทั้งหมดครับสองงานนะฮะก็คือสองร้อยตารางวานะฮะ ทั้งแปลงเนี่ยครับประเมินราชการเนี่ย นะฮะ หนึ่งแสนบาทนะครับอันนี้เป็นราคาประเมินจากราชการนะก็คือราคาประเมินตารางวาละห้าร้อยบาทนั่นเอง นะครับ ธุรกรรมที่ทำนะฮะก็คือเป็นธุรกรรมซื้อมาแล้วก็ขายกลับนะครับ ก็คือให้ยอดลูกค้าเลย หนึ่งแสนบาทเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะต้นทุนของแปลงนี้นะครับก็คืองานละ ห้าหมื่น บาทถือว่าถูกมากๆเลยนะครับสำหรับพื้นที่นะครับที่อยู่ในเขตเขาเรียกว่าเขตปริมณฑลนะฮะบางเลนก็ถือว่าอยู่ในเขตปริมณฑลนะครับ โอเคนะครับความสวยงามนะฮะจะเป็นยังไงเราจะรักษามาตรฐานเดิมของเราได้หรือเปล่าไปชมกันเลยครับผม
เอาละครับตอนนี้เราถึงแปลงที่ดินแล้วครับนะที่ดินเป็นขนาดสี่เหลี่ยมผืนผ้านะฮะหน้ากว้างสิบสี่เมตรลึกเข้าไปหกสิบเมตรนะครับขนาดเท่ากันทุกด้านเลย นะครับ อ่านะฮะแถวนี้เขาก็ทำการเกษตรกันซะเป็นส่วนใหญ่นะฮะโดยรอบๆก็ จะเป็นที่นา นะครับ แต่ความพิเศษก็คือว่าเนี่ยฮะดูรอบๆนะฮะตรงนี้มีทั้งโรงงานทั้งบ้านคนเพราะฉะนั้นเนี่ย นะสาธารณูปโภคนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำไฟอินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ อ่าไม่ใช่ปัญหาเลย นะครับก็คือพร้อมเลยนะครับ นะฮะดูความอุดมสมบูรณ์ซะก่อนนะฮะเห็นไหมฮะท้องนาเขียวๆนะ สวยๆนะ ลงพื้นที่ก็ได้กลิ่นหอมนะกลิ่นหอมของท้องทุ่งท้องนานะ นะอุดมสมบูรณ์มากนะครับน้ำไม่ขาดแน่นอน นะครับหรือจะทำเป็นบ้านพักบ้านสวนอะไรนี่โอ้สบายนะ นะครับดูเลยฮะความเป็นระเบียบ ของแต่ละแปลงนะฮะ ท้ายแปลงของเราก็จะเป็นเหมือนเอ่อคลองสาธารณะนะครับ ตรงนี้นะครับไม่ขาดไม่ขาดน้ำอย่างแน่นอนนะครับ เนื้อที่ทั้งหมดเนี่ยนะครับสองงานเพราะนั้นเนี่ยตกเฉลี่ยเนี่ย นะครับต้นทุนอยู่ที่งานละ ห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับเนี่ยฮะภาพถ่ายจากด้านหลังนะครับก็ขนาดเท่ากันเหมือนเดิม หน้ากว้าง สิบสี่ เมตรนะครับลึกลงมา หกสิบ เมตรนะครับผม ถือว่าสวยงามนะฮะสวยงามจริงๆนะฮะ ราคาตลาดนี่ก็ โอ้ ไม่ห่วงเลยครับแปลงนี้นะครับขายได้ยังไงก็กำไรแน่นอนจ้า
เป็นยังไงกันบ้างครับหลังจากได้ชมนะฮะคลิปรีวิวตัวแปลงกันไปแล้วนะครับ เนี่ยฮะงานเราก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็คือเราจะเขาเรียกอะไรจะลดความเสี่ยงจะพยายามคัดกรองทุกงานนะฮะก่อนที่จะส่งถึงมือ นักลงทุนนะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับท่านมั่นใจได้เลยนะครับว่าแต่ละงานนะครับที่เราส่งให้ นะครับความเสี่ยงน้อยมากนะครับประเด็นที่หนึ่งนะครับถ้าเป็นไปตามข้อตกลงทุกอย่างก็คือท่านจะได้ดอกผล นะครับหรือว่าผลตอบแทนตามที่ตกลงกันไว้อย่างแน่นอนนะครับหรือประเด็นที่สองนะครับ หากว่าตัวลูกค้าเนี่ยนะครับเขาส่งไม่ไหว นะครับท่านก็จะได้ทรัพย์มาในราคาที่ถูกถูกแหละครับพี่น้องจ๋า นะฮะซึ่งการได้มาซึ่งทรัพย์ซึ่งมันเป็นราคาที่ ต่ำกว่าราคาตลาดมากๆเนี่ยอย่างแปลงเนี้ยนะครับ โอกาสที่จะทำกำไรเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างสูงมากเลยทีเดียว นะครับ แผนสองนะครับซึ่งคิดไว้แล้วแหละนะฮะถ้ามันหลุดจริงๆเนี่ย อาจจะตั้งขายไว้สัก สามแสน นะครับแปลงนี้นะ อ่าซึ่งต้นทุนมาแค่แสนเดียวเนี่ยกำไรเกือบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ลูกค้าเขาอาจจะต่อรองบ้างตั้งไว้ สามแสน เขาอาจจะต่อรองมาสัก สองแสนเจ็ด สองแสนแปด อะไรประมาณนี้ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรนะครับ ขอเพียงแค่ว่าหลุดมาแล้วเราจะทำยังไงเท่านั้นเองนะครับแต่ผมเชื่อจริงๆนะ นะฮะด้วยต้นทุนขนาดเนี้ย เขาคงเสียดายนะถ้าจะปล่อยให้มันหลุดนะครับ ก็นะครับท่านใดนะฮะมีเงินเย็นนะครับอยากจะลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์นะครับก็ ลองทักทายกันเข้ามาได้เลยนะครับ จะเป็นที่ channel นี้ใน YouTube ก็ได้หรือจะเป็นที่เพจ ใน Facebook ก็ได้นะครับ ชื่อเพจใน Facebook นะครับกิจศิริ Property and Leasing พิมพ์เป็นภาษาไทยนะครับผม นะฮะสำหรับวันนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องท่านไหนนะครับชอบใจก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่คลิปนี้ด้วยก็แล้วกันเนาะ นะฮะและสุดท้ายครับนะฮะพี่น้องที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับพบแต่ความสุขความสำเร็จความเจริญนะครับคาดหวังสิ่งใดประการใดขอให้สมดั่งใจของท่านทุกประการด้วยเทอญบ๊ายบาย